อีเชะมาละ อ๋อ นายก็โดนด้วยเหรอเนี่ย แกคุณจะไปไหน คุณสามารถทำอะไรก็ได้กับเขามากกว่าฉัน อย่างน้อยเขาก็จะสำหรับนะครั้งเพียงครั้งเดียว อันนั้นเป็นใคร ที่นี่ ใครวะนั่นน่ะ ลาก่อน ไอ้ น้อง พ่อนายยังไงล่ะ แกสเตอร์บอสเซอร์จัดการมัน จัดไปตามคำขอ นี่เราสิที่จะมาอยู่ฉัน เจ้าตัวตลกและคนอยู่เขียนนั่นทั้งหมดที่ไหนเลยเหรอดีแล้วล่ะ เรานี่ฉันจะเอาวิญญาณของผู้ชายของนาย นายสองคนไม่ได้ทำฉันโอ้ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ ฮะอ๋อ ไง ไงพี่ เออ เกือบฉีกไอ้นี่แล้วล่ะ อ๋อ ไงแก๊ส โอเค นายทำให้ฉันคิดกับตัวง่วงและแข็งแกร่งที่ทำจุดอ่อนที่สุด นั่นก็คือ น้องชายของแซนยังไงล่ะ ส้มตำเอาไปกินก่อน นี่ มุกนี่มันเล่นนะโอ้ แกเซอร์บาเซอร์ยิงเลย หยุด ไม่รู้ฉันจะไม่รู้หรือไงว่าใครเป็นคนดีเนี่ยน่าสิ ปั๊บ นี่ฉันต้องหาเวลาหลบหนี เรื่องก็จะมา นี่ อ๋อจะหนีเหรอ ไม่ให้หนีหรอก คิดจะหนีไปไหนมาเล่นสนุกกันก่อน ไอ้หนู เด็กน้อยหยุดเลย อ๋อ ไอ้เวรกู ยี่ฮะ ฮะฮะ ฮะ กับโซ่ไปกิน ฮะ ตาย อ๋อไม่นะ มันเปิดร่างจริงแล้วเปิดร่างจริงแล้วเหรออะไรกันนะอึบ โอ้ยเจ็บแล้ว อยู่ตรงนั้นซะ รับแม่ เจ็บ หยุดเลย เดี๋ยวเอาไปรัด เอาไปเอ้ยเอาไปรัด อ๋ออะไรเหรอพี่ อยู่เฉยๆนะ โอ้ย พอกันที ฟังนะก่อนที่เหนื่อยคุณที่เหนื่อยพวกเขาก็เหนื่อย เรามาจบตรงนี้กันไหม พวกเราเหนื่อยนะ แป๊บ ฮะ แซนหยุดนะ ว้าวยายหอย ยี่ ก็ไม่จบแล้ว เดี๋ยวเก็บ ฮะเดี๋ยว แก ตายซะเถอะ อ๋อ เดี๋ยว เออ ไงรอดแล้วเรา นั่นเป็นเรื่องยินดี ค่อนข้างดี นายสองคนโอเคดี หัวใจสลาย แต่กูตอนนี้เป๊ะเลย ทำไม ทำไม พี่ชาย ทำไม มันสะเทือนใจเหมือนตอนฉันเด็กๆเลย ไอ ปิว แตก เฮ้ย หอม โอ๊ย ฮะ นี่ความ จะพูดว่า ความรู้สึกนี้มัน อะไรกันแน่ แล้วก็รู้เองอะอภัยแล้ว ไม่เป็นไรตายหนึ่งอีกสองรายต่อไป แต่ว่าเสียงพูดอะไรวะ เข้า มา เข้ามาเหรอ นายเหมือนเดิมตอนนี้ฉันเกินไปหรือเปล่า ฉันชนะได้ในครั้งที่ฉันต้องทำเหมือนอีกครั้ง เดี๋ยว บล็อกไม่มีกันจริง นี่ นึกว่าเอานี่จะแทงข้าจะได้เหรอ ไงเอ้ยนิ้วกูขาดหมดเลย มานี่ ไปอยู่กับกำแพงไป แก ตายแน่ ฮะ เฮ้ย แกแค่นี้เองเหรอ จากนี้ไป แก ถึงตาฉันแล้ว แกจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อ มานี่ แกจะทำไม่รอดในอีกครั้ง เนี่ย แก ฉันเหนื่อยมาก เอาเรื่อง